ใกล้เข้ามาเต็มทีสำหรับศึกตัดสินที่เกาะโอนิงาชิมะในตอนนี้เหล่าผู้นำของกลุ่มร้อยอสูรเหลือเพียงแค่สามคนเท่านั้นนั่นก็คือไคโด คิง และควีนที่กำลังต่อสู้กับซันจิและดูเหมือนว่าในตอนนี้มันจะมีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับร่างกายของซันจิมาดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับซันจิกันแน่ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เอกน้อยเด้อสู
สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับก็ถูกปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด เปิดฉากมาที่ประเทศวาโนะใกล้ๆกับเกาะโอนิงาชิมะกลุ่ม ซี พี ซีโร่ ที่นำโดยล็อบรุจิได้เดินทางเข้ามาใกล้เกาะโอนิงาชิมะซึ่งภารกิจของพวกล็อบรุจิในครั้งนี้มีอยู่สองอย่างก็คือหากไคโดนั้นพ่ายแพ้พวกเขาจะเข้ายึดประเทศวาโนะให้มาอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลโลกและอีกหนึ่งภารกิจก็คือจับตัวนิโคโรบินกลับไปแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปที่เกาะโอนิงาชิมะที่กำลังลอยมุ่งหน้าไปยังนครหลวงบุปผาในตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงห้านาทีก่อนที่เกาะโอนิงาชิมะนั้นจะร่องลอยไปถึงนครหลวงบุปผาทางด้านยามาโตะเธอนั้นก็ได้ใช้ร่างสัตว์โอกุจิโนะมากามิและกำลังหาทางจะทำลายระเบิดที่อยู่ในเกาะโอนิงาชิมะแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องแสดงดนตรีการต่อสู้ของซันจิกับควีนในระหว่างการต่อสู้นะครับซันจินั้นก็ยังคงรู้สึกแปลกๆกับร่างกายของตัวเองแล้วจากนั้นนะครับซันจิก็ได้ถูกควีนนั้นเล่นงานจนกระดูกของซันจินะครับหักแทบที่จะทั่วร่างแต่ทว่านะครับจู่ๆร่างกายของซันจินั้นมันกลับรักษาตัวเองได้ซึ่งแม้แต่ซันจินะครับก็ยังตกใจกับเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้นี่ฉันมีพลังแบบเดียวกันกับพวกนั้นเหรอไม่เอานะไฟฉันไม่อยากกลายเป็นสัตว์ประหลาดส่วนทางด้านควีนนะครับเมื่อเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็ตกใจเช่นกันที่เห็นซันจินั้นสามารถรักษาตัวเองได้แล้วควีนนะครับก็ได้โจมตีเข้าใส่ซันจิอีกครั้งด้วยการเอาดาบนะครับฟันเข้าใส่ที่ซันจิแต่ทว่านะครับเมื่อดาบของควีนมันได้สัมผัสที่ตัวของซันจิดาบของควีนนั้นมันก็หักในทันทีซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นควีนนั้นเขาก็ถึงกับตกใจครับผมก็มีเพียงประมาณนี้นะครับผมสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด นะครับผมสิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับก็คือล็อบรุจินะครับได้เดินทางมาที่ประเทศวาโนะด้วยก็ถือว่าเป็นตัวปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับล็อบรุจิเพราะว่าพวกนี้นะครับมันเป็นพวกที่ไม่สนกติกาถึงแม้ว่าลูฟี่นะครับจะอ่อนปวกเปียกเหนื่อยจากการต่อสู้สักแค่ไหนนะครับถ้าพวกนี้เห็นมันก็คงจะเหยียบลูฟี่ซ้ำอยู่ดีนะครับผมซึ่งภารกิจของล็อบรุจิในครั้งนี้นะครับก็คือถ้าไคโดเนี่ยพ่ายแพ้ก็จะยึดประเทศวาโนะให้อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลโลกก็แง่นะครับผมเพราะว่าประเทศวาโนะนะครับมันมีทรัพยากรที่รัฐบาลโลกนะครับต้องการมากๆไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธหินไคโล ชน์หรือทรัพย์สินต่างๆนะครับที่ประเทศวาโนะนะครับก็ล้วนเป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกนี่ต้องการทั้งนั้นแล้วก็มาจับตัวนิโคโลบินหลังจากที่ทำภารกิจผิดพลาดในตอนที่อยู่ในกลุ่ม ซี พี ไนน์ เนาะเพราะว่าพวกรัฐบาลโลกนะครับก็ต้องการจับตัวนิโคโลบินอยู่แล้วเพราะว่าโรบินสามารถอ่านโพนิกิฟได้เดี๋ยวความลับมันจะถูกเปิดเผยว่าจากซันส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของร่างกายของซันจิคือตอนนี้นะครับร่างกายของซันจินะครับมันมีสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือร่างกายของซันจินะครับมันแข็งแกร่งขึ้นถึงแม้ว่าจะกระดูกหักนี่ก็ยังสามารถต่อกลับคืนได้เฉยเลยคือรักษาตัวเองได้ส่วนผิวหนังของซันจินะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะแข็งเหมือนกับพี่น้องคนอื่นๆของซันจิเลยก็คงจะเป็นตามที่หลายๆคนคาดการณ์นะครับผมว่าตอนนี้พลังของซันจินะครับมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วที่ซันจินะครับไม่ใช่เป็นสิ่งผิดพลาดแล้วคือพลังของซันจินะครับมันก็เล่นมาตื่นในตอนนี้นี่นะแต่ก็ดีเหมือนกันครับที่มาตื่นในจังหวะนี้ที่ซันจินะครับต้องมาเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างควีนนะครับผมก็ถือว่าโอเคแหละที่มาตื่นในตอนนี้เนาะคือเดิมทีนะครับพลังของซันจิที่ยังไม่ตื่นนี่ซันจินี่ก็เก่งในระดับหนึ่งอยู่แล้วพอเซลล์ในร่างกายนะครับมันตื่นขึ้นมาแบบนี้มันก็ยิ่งจะทำให้ซันจินะครับแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมผิวหนังก็แข็งก็ถือว่าเป็นเกราะป้องกันอย่างดีโดนเล่นงานก็คงจะไม่เจ็บสักเท่าไหร่หรอกถึงแม้ว่าจะโดนเล่นงานหนักๆร่างกายก็ยังสามารถรักษาตัวเองได้อีกต่างหากอะไรมันจะสุดยอดปานนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับก็คือว่าซันจิในบรรดาสี่พี่น้องก็ถือว่าซันจินี่เป็นผลงานที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าซันจินะครับมีความนึกคิดเหมือนกับมนุษย์แต่ว่าร่างกายแข็งแกร่งแต่พวกนั้นนะครับมันไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นก็มารอดูกันนะครับว่าซันจินี่จะใช้พลังใหม่นี้ได้ดีสักแค่ไหนก็กำลังน่าสนใจนะครับผมสำหรับเรื่องของซันจิก็คงจะมีท่าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาละมั้งก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ